เป็นบาร์เทนเดอร์มาก่อน นะครับ ไม่เหงาเรานี่โหเต็มไปหมดเลยช่วยกันร้อง
โอ้น่ารัก
นะฮะดนตรีดับเรายังเก่งกันอยู่เลยนะ
โอ้โห จับจังหวะโบ๊ะปะโป๊ะปะเวอร์มากอันนี้คือซ้อมกันมาปะคะ ไม่เลย
อยู่ในสายเลือดครับ
นี่ อะไรนะคะ
ใช่
ลูกสอนว่าดี
ใช่ แต่แต่อย่าคาดหวังเยอะบางอันก็ไม่ได้นัดกัน
ลูก บางวันก็มีบ้าง
ก็มีบ้างครับ
ก็มีบ้างแต่ว่าวันนี้จัดเต็มแน่นอนนะคะบอกเลยว่าเลยค่ะนะคะก่อนที่ จะไปเริ่มกิจกรรมเนี่ยอยากให้คุณแบบว่าได้ทักทายในสไตล์แบบสุพรรณบุรี เอาล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ทุกคนคือมันแบบมีเหนือหลายจังหวัดเนอะเหนือราชบุรีเหนือสุพรรณบุรี มันมันหลายจังหวัดมากเอาแบบทักทายแฟนคลับไหนชาวสุพรรณบุรียกมือหน่อยค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวให้เขา recheck ให้ว่าคุณเหนือได้ถูกต้องหรือเปล่า อ่าทักทายตามสไตล์เลยได้เลยครับเชิญครับ
มีการเทรนอะไรกันก่อนไหมฮะ
อย่างเช่นแบบสวัสดีครับผมอย่างเงี้ยเฮ้ยนี่สุพรรณปะ
อ่ะ
อาจารย์นะโอเคโอเคอ่ะลองดูลองดูหนึ่งสองสาม
ลองดู สวัสดีครับผม บาสหัสณัฐครับ ได้ไหม <laughs>
ย้ายมาอยู่สุพรรณได้ไหมแบบนี้ อ้าวได้เลยคนสุพรรณต้อนรับเลย
ว่าจะเป็นเขยสุพรรณอยู่ครับ
เอ้ ย
ไม่ได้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 
ไม่ได้เพราะว่า
ตามเขาไป
เอาล่ะ
ตามเขาไปก่อน
เอาล่ะพี่ก็ช่วยไม่ได้เลยนะคะคุณหมดสิทธิ์เขยสุพรรณนะคะ
โอเคครับหมดสิทธิ์ครับ
หมดสิทธิ์แล้วอ่ะแต่ว่าตอนนี้ก่อนที่เราจะเริ่มกิจกรรมนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านผู้บริหารค่ะขึ้นมาถ่ายรูปกับน้องบาสก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปสนุกกันหลังจากนี้ค่ะคุณณัฐธิดาค่ะพุทธรังสีผู้จัดการ
อ่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้ชอบเป็นกระเป๋าสะพายครับ
อ่ากระเป๋าสะพาย
สะพาย
จะเป็นแบบเป้ก็ได้สะพายข้างสะพายอกนี้ได้หมด
ได้หมดครับ
ได้หมดนี่ไง
แต่ช่วงช่วงหลังๆเริ่มเริ่มพกกล้อง
อะไรคะ ปูพกกล้องไปด้วยถ่ายพงถ่ายภาพเป้มาเลย
ทีนี้เป็น กระเป๋าเป้เลยอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห วันนี้ค่ะบอกเลยว่าเหมาะมากเลยค่ะนะคะก่อนที่ จะไปเริ่มกิจกรรมเนี่ยอยากให้คุณแบบว่าได้ทักทายในสไตล์แบบ สุพรรณบุรี เอาล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ทุกคนคือมันแบบมีเหนือหลายจังหวัดเนอะเหนือราชบุรี เหนือราค่ะหมายเลขยี่สิบแปดคุณณัฐนันท์ค่ะหมายเลขสิบแปดคุณณัฐนันท์ค่ะ หมายเลขยี่สิบห้าคุณอัชราค่ะห้าท่านเชิญเลยครับผม เชิญเลยค่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
สวัสดีครับขอบคุณนะครับอ้าวจะเปลี่ยนเลยครับ
แสดงว่าเคยเป็นคนที่มีเรื่องกันมาหรือเปล่าคะ
ไม่ค่อยครับไม่ค่อย
เอาไม่ค่อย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 มีเรื่องไม่ไม่ค่อยถูกกันค่ะ ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะมาคุยกับผู้ชายนิดนึงค่ะ
อ่ะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อหน่อยค่ะ
เหมือนกลัวผมอะ ยังกลัวอยู่เหรอ
นี่ กลัวไหม
เอากลัวกลัวผม
ทำไมอ่ะ
ผมดุตรงไหนอะ
ดุไหม
ไม่ดุค่ะน่ารัก
อันนั้น
ถ้าไม่น่ารักจะรักมาแปดปีแล้วเหรอคะ
ว้า
อ่านั่นนะคะอ่าอันนี้ พูดให้ฟังหรือขิงเพื่อนคะ ใครใครน้อยกว่าแปดปีไหมคะไม่มี มีอะไรอยากบอกน้องบานไหมคะแปดปีที่ผ่านมาตั้งแต่ตอนนั้นที่เราอายุสิบเอ็ด ล้อเล่นล้อเล่น
จนตอนนี้
จนตอนนี้ มีอะไรอยากบอกน้องบานไหมคะ
ก็ น้องบัสน่ารักเสมออยู่แล้วค่ะค่ะก็อยากให้ให้น่ารักอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็พร้อม support เสมอค่ะ
เออน่ารักเออน่ารักมากโอเค เออไหวเหมือนพระแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญคุณพี่ทางด้านซ้ายต่อแถวเพื่อนนะคะ เป็นไง นี่ไง เพื่อทุกคนนะคะนั่นปืบป้าบผ่านไปแล้วสิบหกท่า เอ้ย
แถมแถม
แถมโอเคครับ เอาล่ะเอาล่ะหนึ่งสองสามอ่า นาน นาน
อ่าพอแล้ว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 
นานที่อย่างนี้ทำถนัดใช่ไหม
ทำไม่ถนัด
จริงค่ะ
จริงสิบโอ้โหแบบนี่ป้าบเอออ่าหล่อเวอร์เป็นไงสาว
หล่อมากค่ะ
ดีเนาะ
ไม่มีใครหล่อไปกว่านี้อีกแล้ว
จริงแล้วฉันเห็นอย่างนี้ฉัน
ไปเลยโอ้โห
โอ้โหโอเค
อื่นขอบคุณ ผู้ใหญ่ทางโรบินสันแล้วก็เดวี่ด้วยนะครับผมที่ให้พวกเราได้มาเจอกันในวันนี้แล้วก็มอบความสุขให้กันนะครับก็สำหรับผลงานของบาสนะครับผมจะมีโจฮันนอส special ที่ คิวแรกผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ คิดว่าทุกคนน่าจะ คิดถึงตัวละคร โจฮันนอสนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวได้ดูแน่นอนนะครับแล้วก็จะมี ดี City ครับตอนนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ คิดว่าอีกไม่นานจะได้รับชมกันแล้วก็ยังไงฝาก บาสด้วยนะครับผมบาสเด็กอ้วนที่แท้จริงครับ
อ๋อฝากบัตรเด็กอ้วนด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการ โอเค เดี๋ยวน้องพัดยืนอ๋อนั่งนั่งนั่งหันกลับหลังหันได้เลยครับ โอเคขอเชิญไว้กับน้องบาสด้วยค่ะขอบคุณค่ะ นะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ โอเคนะคะแล้วก็